ทุกคนเก็บแล้วทำตามได้ตอนนี้ทำตามไปพร้อมกับหยิ่นวอร์ได้นะท่านี้ง่ายมากก็คือเราทำปากจูไปข้างๆได้เลยครับ แต่ว่าของคุณสองคนต้องหันหน้าหากันครับแล้วทำปากจู
อ๋อ
แปลกๆจริงๆมันเป็นท่าบริหารจริงๆนะมันจะมีการที่แบบว่าดึงบริเวณตาขึ้นหรือดึงคางขึ้นแต่ว่าปากจูนี่ก็ช่วยในเรื่องของ
ไม่ได้บริหาร
ตัวร่องน้ำหมากตัวนี้ ลองดูลองหันหน้าหากันดูครับว่าแบบเอ้ยเขาทำถูกหรือเปล่าท่ากายภาพการบริหารใบหน้าตรงนี้
คือหมายความว่า ไอ้บริหารเนี่ยถ้าไม่มีเพื่อนเนี่ยทำไม่ได้เลยนะ
มันจะไม่เห็นไงเหมือนเวลาเรา weight เหมือนเวลาเรา
อ๋อมันไม่เห็น
weight ถ้าไม่มีแบบคนคอย save ให้มันก็จะไม่รู้ว่าท่ามันถูกหรือเปล่า
อ๋อ เข้าใจละเข้าใจละ
ชีวิตยากขนาดนี้เลย
เข้าใจ
ลองไหมเรา
ได้ได้ครับ
ได้
ทุกคนทำตามได้นะตอนนี้หลายๆคนแบบทำปากจูตามนะอ่ะ3 2 1อะไรนะใกล้อีกเหรอ
อันนี้ช่วยเรื่องอะไรการใกล้
เดี๋ยว ใกล้จะช่วยเรื่องของมันจะไอ้นั่นครับ
ใจนั่น
ช่วยเรื่องความฟินไม่ได้
อ่า